พระโอวาทพระพุทธจี้กงบทพินิจจิตญาณ108ข้อที่55เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญไม่มีความขัดแย้งในใจแต่กลับสะสมความคิดและอารมณ์ด้านลบไว้มากมาย นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ยังไม่สามารถชำระจิตใจให้บริสุทธิ์และการหลอกตัวเอง จงตระหนักว่าการไร้ความขัดแย้งในใจที่แท้จริงนั้นไม่ใช่การเพิกเฉยหรือกดทับความรู้สึกแต่เป็นการเผชิญหน้าและชำระล้างความคิดและอารมณ์ที่ไม่ดีอย่างแท้จริง การที่เจ้ายังสะสมขยะในใจไว้มากมายนั้นแสดงให้เห็นว่าเจ้ายังไม่ได้จัดการกับรากเหง้าของปัญหาภายในจิตใจอย่างแท้จริง อย่าหลงเข้าใจผิดว่าการไม่แสดงออกถึงความขัดแย้งภายนอกคือการไม่มีปัญหาภายใน แท้จริงแล้วการบำเพ็ญที่แท้คือการกล้าเผชิญหน้ากับความคิดและอารมณ์ทั้งหมดของเราทั้งดีและไม่ดี เพื่อทำความเข้าใจและปล่อยวางมันอย่างแท้จริง ลองฝึกสำรวจและทำความสะอาดจิตใจของเจ้าอย่างสม่ำเสมอเสมือนการทำความสะอาดบ้านที่ต้องทำเป็นประจำ ไม่ใช่ปล่อยให้ฝุ่นและขยะสะสมจนล้นบ้านเจ้าจะพบว่าเมื่อเราหมั่นชำระล้างจิตใจความสงบและอิสรภาพภายในจะเพิ่มพูนขึ้น ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้นย่อมมีความสงบทั้งภายนอกและภายในสามารถเผชิญหน้าและจัดการกับความคิดและอารมณ์ด้านลบได้อย่างมีสติและปัญญา ไม่หลีกเลี่ยงหรือเก็บกด แต่เรียนรู้ที่จะเข้าใจยอมรับและปล่อยวางสิ่งเหล่านี้อย่างแท้จริง ดั่งถ้ำผลึกที่สะท้อนแสงเป็นประกายงดงามไม่ใช่เพราะไม่มีความมืดหรือสิ่งสกปรก แต่เพราะมีกระบวนการธรรมชาติในการสร้างและชำระล้างตัวเองอยู่เสมอฉันใด จิตใจที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงก็ย่อมมีความสามารถในการสร้างปัญญาและชำระล้างความคิดและอารมณ์ที่ไม่ดีได้อย่างต่อเนื่องฉันนั้น การสะสมขยะในใจเปรียบเสมือนการปล่อยให้ตะกอนและสิ่งสกปรกเกาะติดผนังถ้ำ ซึ่งนอกจากจะบดบังความงามของผลึกแล้วยังอาจทำให้โครงสร้างของถ้ำอ่อนแอลงด้วย แต่การหมั่นชำระล้างจิตใจเปรียบดังการปล่อยให้กระบวนการตกผลึกและชะล้างตามธรรมชาติดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง จงอย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการไม่มีความขัดแย้งมาทำให้เจ้าละเลยการดูแลจิตใจ แต่จงหมั่นสำรวจและชำระล้างจิตใจของเจ้าอย่างสม่ำเสมอเพราะในความสะอาดบริสุทธิ์และเปล่งประกายของจิตใจนั่นเองที่เราจะพบความสงบและอิสรภาพที่แท้จริง ติดตามภาวะตอนต่อไปด้วยนะคะ